สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวด้วยกันนะคะ อันนี้เราจะเดินทางไปโปแลนด์ค่ะ แต่ว่าเราจะไปแวะที่เยอรมันตะวันออกก่อนนะคะ ตลอดทางที่มาเราก็เจอหมอกนะคะ หมอกลงเยอะมากเลยนะคะ อุณหภูมิประมาณ หนึ่ง องศานะคะ หมอกลงตลอดทางเลยนะคะ เราออกบ้านกันเวลาเกือบ สิบ โมงนะคะ ทุกคนดูสิคะหมอกยังลงหนาอยู่นะคะ พอเที่ยงเราก็แวะพักที่ปั๊มน้ำมันปั๊มหนึ่งนะคะ เราก็มาแวะพักทานข้าวเช้ากันนะคะ <laughs> ไม่ใช่ข้าวเที่ยงนะคะ ข้าวเช้า อาหารที่นำมาด้วยก็จะมีนี่ค่ะ ขนมปังก้อนกับไส้แฮมนะคะ พอพักรถพักคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศในปั๊มนะคะ ก็โล่งๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็ขับรถเดินทางกันต่อค่ะ สองข้างทางวิวก็สวยนะคะ ตอนบ่ายค่อนข้างจะมีแดดแล้วนะคะ อุณหภูมิก็จะอยู่ที่ ห้า องศานะคะ ก็ยังค่อนข้างหนาวอยู่นะคะ นั่งรถกินลมชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน นี่วิวสวยนะคะ ก็เลยถ่ายมาให้ทุกคนดูเนาะ มีกังหันลมเยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้จะผ่านบ่อยนะคะ จะมาทุกปีเพราะว่าจะไปดูแข่งรถที่เยอรมันตะวันออกเหมือนกันนะคะ เราจะผ่านตรงนี้ทุกปีเลยค่ะ รถติดนะคะทุกคน เมืองนอกก็มีรถติดด้วยนะคะ ดูนะคะดู ตอนนี้เราจะเข้าเมืองเดรสเดนแล้วนะคะ อันนี้บรรยากาศพระอาทิตย์ใกล้จะลับฟ้าแล้วนะคะ ท้องฟ้าก็สีสวยงามนะคะ ทุกคนก็เลยถ่ายมาไว้ให้ทุกคนดูนะคะ ตอนนี้เราก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้า ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่จะถึงเมืองเดรสเดนนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็ขับรถต่อไปอีกนิดนึงนะคะทุกคน มาถึงแล้วค่ะ เมืองเดรสเดนค่ะ เดี๋ยวเราขับไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ายังไม่ถึงที่พักนะคะ ดูวิวไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ตอนถึงที่พักเราไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ เดรสเดนเป็นเมืองที่สวยงามนะคะ อยู่ทางตะวันออกของเยอรมันนะคะ พอมาถึงที่พักเราก็เช็คอินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ออกไปตะลุยตลาดคริสต์มาสเลยนะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ